สวัสดีครับ สนใจประเมินราคารถ คลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ ชวนชมรถสวยมือเดียวป้ายแดงนะครับ สภาพสมบูรณ์สวยๆครับ เช็คให้ทุกระบบเอาไปใช้งานกันนะครับ แถมให้ผ่อนได้ด้วยนะครับ สองพันห้าร้อย โดยประมาณนะครับ ให้ สี่ ปีนะครับ คันนี้ Honda Civic Dimension ปี สองพันสาม หนึ่งจุดเจ็ด ออโต้น้ำมันล้วนไม่เคยติดแก๊สนะครับ หน้าเดิมหลังเดิมไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ เช็คทุกระบบ เอาไปใช้งานกันได้เลยครับ ใครจะสดก็ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ คันนี้สภาพสมบูรณ์มากๆนะครับ เป็นมือเดียวป้ายแดง เปิดราคา หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ดีงามมากๆนะครับ รถอยู่ที่สระบุรีนะครับ ใครจะตัดสดโทรเจรจาสอบถามนะครับ แจ้งมาจากช่อง YouTube ได้เลยครับ ขอส่วนลดนะครับ คันนี้สามารถจะส่งให้ท่านได้ถึงหน้าบ้านนะครับ รับประกันว่ารถไม่หายนะครับ โทรเจรจาสอบถามเลยครับ มัดจำได้มัดจำนะครับ ถ้าไม่มัดจำไม่ทันนะครับ สวยสมบูรณ์เดิมบางโรงงานไม่มีชนหนักตัดต่อครับ โปรโมชั่นพิเศษนะครับ สำหรับใครที่ติดแบ็คลิสต์นะครับ วางดาว สามหมื่นสี่พัน บาทนะครับ ผ่อนได้เลยครับ สภาพสมบูรณ์สวยๆนะครับ ลองชมลองเช็คดูนะครับ สำหรับสมาชิกติดแบ็คลิสต์นะครับ เน้นโทรเจรจาสอบถามนะครับ คันนี้แบ็คลิสต์ก็ผ่อนได้นะครับ วางเงินดาวเข้าไปผ่อนได้เลยครับ สวยสมบูรณ์เดิมบางไม่มีชนหนักตัดต่อนะครับ คันนี้เปลี่ยนยางมาให้ใหม่ด้วยครับ สี่เส้นนะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ เอาไปใช้งานกันได้เลยครับ ในราคาแบบนี้สุดจะคุ้มนะครับ ทั้งสดและผ่อนมองมุมไหนก็คุ้มครับ โปรโมชั่นดีๆนะครับ ถ้าท่านชอบและสนใจหาเอาไว้ใช้งานนะครับ รถอยู่ที่สระบุรีนะครับ กดคลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ใครชอบสนใจแบบนี้เอาไปใช้งานนะครับ Honda Civic กว้างขวางนั่งสบายนะครับ คันนี้เป็นมือเดียวป้ายแดงด้วยซ้ำครับ ต้องบอกว่าโปรโมชั่นดีๆ ราคาก็ดีนะครับ ชอบและสนใจเน้นโทรเจรจาอยู่ใกล้ไปดูรถอยู่ไกล ถ้าไม่อยากไปเองโทรเจรจานะครับ จัดส่งให้ถึงหน้าบ้านได้แน่นอนนะครับ ใครจะซื้อสดรีบตัดสินใจนะครับ มือเดียวป้ายแดงสวยๆครับ หน้าเดิมหลังเดิมไม่มีชนหนักครับ ภายใน Central Lock Airbag เอ บี เอส นะครับ ตัวนี้สภาพสวยๆครับ กระจกขึ้นลงไฟฟ้า สี่ บานครบ หน้าเดิมหลังเดิมสวยงามเอาไปใช้งานครับ ขับหรูดูดี Dimension ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้กับสมาชิกนะครับ เหมาะสำหรับทุกคนเลยครับ ต้องบอกว่าต่อให้มีแบ็คลิสต์ถ้าท่านมีเงินดาวน์มีทุนนะครับ ก็ผ่อนได้ครับ หน้าเดิมหลังเดิมไม่มีชนหนักตัดต่อนะครับ ก็คล้ายเวลาที่เราจะซื้อรถเราก็ต้องมีทุนมีดาว อันนี้ถือว่าแบ็คลิสต์ได้เปรียบด้วยซ้ำครับ ลองชมลองเช็คนะครับ เครดิตดีก็ไปดูรถทดลองขับนะครับ เครดิตไม่ดีก็โทรเจรจาสอบถามนะครับ ก็มีเงินทุนก็ใช้เอาไป เอารถไปใช้งานได้ครับ สวยสมบูรณ์พร้อมใช้ครับคันนี้รีบโทร